มือแบบนี้นะคะ คีบแล้วก็ล็อกขึ้นไปแล้วก็ไล่ขึ้นไปจนถึงตรงใบหูเลยนะคะ แล้วก็กดค้างไว้
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใส และใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยตีนการ่องหน้าผากหรือว่าร่องแก้มนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำครีมใบบัวบกกันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวเหล่านี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้กันเลยค่ะ
สูตรนี้นะคะ ส่วนผสมแรกเราจะใช้ใบบัวบกนะคะสำหรับตัวใบบัวบกนะคะเขาจะคืนความอ่อนเยาว์ให้แก่ผิว จะช่วยเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินให้แก่ผิว และเขายังจะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาใครที่มีปัญหาเรื่องผิวตรงถุงใต้ตาคล้ำถุงใต้ตาดำหรือว่าถุงใต้ตาหย่อนคล้อยนะคะ ก็สามารถใช้เป็นผงใบบัวบกนี้นะคะ มามาร์กบำรุงผิวได้เลยค่ะใบบัวบกสดนะคะ สามารถนำใบบัวบกสดแบบนี้นะคะ ไปคั้นไปบดไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ก็นำมาคั้นเป็นน้ำใบบัวบกเข้มข้นประมาณสัก 1-2 ช้อนชาก็ได้ค่ะสำหรับใครที่ไม่มีใบบัวบกสดนะคะ ก็สามารถใช้เป็นผงใบบัวบกแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาจะบดละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ไม่บาดผิวแล้วก็สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานด้วยค่ะสำหรับวิธีการใช้ผงใบบัวบกนะคะ เราก็นำผงใบบัวบกแบบนี้นะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ผสมในตัวผงใบบัวบกได้เลยนะคะ เขาก็จะได้เป็นน้ำใบบัวบกเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะวิธีการผสมนะคะ เราจะใช้เป็นเจลวาสลีนค่ะสำหรับตัวเจลวาสลีนเขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเจลวาสลีนอยู่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นวิตามินอ e บำรุงผิวก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือวิตามินอ e นะคะ เขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะเติมน้ำมันผิวลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสม2อย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่เหนียวไม่หนืดกันเป็นก้อนนะคะ เวลาเรานำมาผสมกับส่วนผสมอื่นๆนะคะ เขาจะได้เข้ากันได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำน้ำใบบัวบกสกัดเข้มข้นนี้นะคะ มาเติมลงไปได้เลยค่ะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สามารถเก็บใส่ในกระปุกนะคะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 5-7 วันค่ะ เพื่อนๆก็สามารถทำทีละน้อยนะคะ ไม่ต้องทำเยอะค่ะ
สูตรนี้แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นค่ะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ 2 วิธีนะคะสำหรับใครที่มีผิวแห้งและมีริ้วรอยเยอะๆนะคะ แนะนำให้ทาทั้งคืนได้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวและผิวมันนะคะสามารถมาร์คทิ้งไว้ประมาณ 20-25 นาที แล้วก็ล้างออกได้เลยนะคะทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมอะค่ะ มาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาเยอะๆนะคะ หรือว่ามีริ้วรอยตีนกาก็สามารถเน้นย้ำตรงบริเวณนั้นๆได้ค่ะ ถ้าเราทาให้ทั่วใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่มีร่องหนวดแมวหรือว่าร่องแก้มตรงนี้นะคะก็สามารถใช้นิ้วมือนะคะดันขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นทำให้แบบเลือดลมเราไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เขาจะช่วยเรื่องลดริ้วรอยได้ดียิ่งขึ้นค่ะใครที่มีริ้วรอยตีนกานะคะหรือว่าถุงใต้ตาหย่อนคล้อยก็สามารถใช้นิ้วมือนะคะกดนวดไล้เบาๆแบบนี้ได้เลยค่ะเขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะแล้วก็ทำให้เลือดลมเราไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นจะช่วยเรื่องทำให้เนื้อครีมอะค่ะเขาซึมลงบนผิวเราได้ดียิ่งขึ้นเช่นกันเลยค่ะที่มีหน้าผากย่นนะคะหรือว่ามีริ้วรอยตรงร่องหน้าผากนะคะก็สามารถใช้มือนะคะกดไล้ขึ้นเบาๆแบบนี้เลยนะคะกดไล้ขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ นวดจุดละประมาณสัก 1-2 นาทีก็ได้นะคะสำหรับใครที่มีแก้มหย่อนคล้อยนะคะหรือว่ากรอบหน้าไม่ชัดเจนนะคะก็สามารถใช้มือแบบนี้นะคะคีบแล้วก็ล็อกขึ้นไปแล้วก็ไล้ขึ้นไปจนถึงตรงใบหูเลยนะคะแล้วก็กดค้างไว้เลยค่ะ ให้ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่มีผิวแห้งนะคะก็สามารถมาร์คทิ้งไว้แบบนี้ทั้งคืนได้เลยนะคะตื่นเช้าขึ้นมาจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วก็เขาจะมีความกระจ่างใสของผิวขึ้นด้วยค่ะแต่ถ้าใครที่เป็นสิวนะคะหรือว่าผิวมันก็สามารถมาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก20นาทีถึง25นาทีก่อนที่จะล้างออกนะคะให้ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดออกก่อน1รอบค่ะและหลังจากนั้นสามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะและสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ